คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกอดกันปรับคนชั่ว เขาพูดออกมาอย่างสบายๆน้ำเสียงกึ่งหัวเราะไม่ได้เจือไปด้วยการข่มขู่อะไร แต่กลับชวนให้รู้สึกได้ถึงความอาฆาตเอาถึงตาย เขาพูดออกมาก็แสดงว่าทำได้ เนี่ยอี้ตะลึงเดินตามออกไปอวินเซินนาย เขาพูดให้จบไม่ได้ ฟู่อวินเซินไม่ได้ขับรถเขาหยิบหมวกกันน็อกสีน้ำเงินเข้มออกมาใส่แล้วสตาร์ทเครื่องมอเตอร์ไซค์ นี่เป็นรถซูซูกิรุ่น จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน ความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วยิ่งกว่ารถยนต์ทั่วไป โดยเฉพาะได้มีการเพิ่มดิสเบรกคู่ยิ่งทำให้ขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนี่ยอี้ไม่พูดอะไรอีก เสียงดัง รื่นรื่น มอเตอร์ไซค์วิ่งออกไปฝุ่นตลบ หายไปในไม่กี่วินาที คิ้วของเนี่ยอี้ขมวดเข้าหากันหยิบโทรศัพท์มือถือออกมากดโทร ปลายสายเป็นเสียงเคร่งขรึมของหัวหน้าทีมสี่ครับหัวหน้า เนี่ยอี้พูดเสียงขรึมเตรียมรถไปที่บ้านตระกูลตี้อูเดี๋ยวนี้ น้อยครั้งที่เนี่ยอี้จะพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้หัวหน้าทีมสี่ตระหนักได้ทันทีว่ามีเหตุด่วนเกิดขึ้น จะไปเดี๋ยวนี้ครับหัวหน้า เนี่ยอี้ถอนหายใจ นวดหว่างคิ้ว เมืองตี้ตูช่วงสองปีมานี้ชักจะระส่ำระสายมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตระกูลตี้อู่บ้านหลังเก่าตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เรือนตะวันตก พวกคนรับใช้มีสีหน้าเย็นชาเข้าไปอย่าให้ท่านรองรอ อิ๋งจื่อจินเงยหน้ามองสำรวจเรือนแห่งนี้ดวงตาหลุบลง จากนั้นเธอก็ตามพวกคนรับใช้เข้าไปในห้องด้านขวา บ้านเก่าหลังนี้ของตระกูลตี้อู่ยังคงเก็บรักษาอาคารแบบสมัยราชวงศ์หมิงไว้แต่ข้าวของเครื่องใช้ภายในเป็นของยุคสมัยใหม่ มีคอมพิวเตอร์และก็มีเครื่องปรับอากาศ รอก่อนเดี๋ยวมั่วเอ๋อก็กลับมาแล้ว ตี้อู่หุยพูดอย่าได้คิดหนีถ้าเธอหนีไปฉันก็จะให้ตี้อู่เย่มารับเคราะห์แทน ให้ฉันรับเคราะห์อิ๋งจื่อจินไอออกมาอีกครั้ง คุณก็ลองดูว่าลูกสาวของคุณจะมีชะตาแบบนั้นได้ไหม ลูกสาวของฉันมีชะตานั้นไหมฉันไม่รู้ ตี้อู่หุยก้มมองต่ำแต่เธอชะตาขาดได้ฉันแน่ใจ อิ๋งจื่อจินมองกุญแจมือที่อยู่ตรงข้อมือตัวเองรวมถึงเลือดที่ซึมออกมาวิธีที่ตี้อู่เซาชิงเป็นคนคิดจนถึงตอนนี้พวกคุณก็ยังใช้อยู่ พอได้ยินชื่อนี้ตี้อู่หุยก็ขมวดคิ้วแน่นสีหน้าเปลี่ยนไป เธอรู้อะไรมา ตี้อู่เซาชิงเป็นบรรพบุรุษของเขา ตายไปสามร้อยปีแล้ว แต่วิธีรับเคราะห์แทนนี้เป็นวิธีที่สืบทอดมาจากสายของเขาจริงๆตอนที่เขาเข้าสู่เส้นทางนี้พ่อของเขาก็ให้คนที่มีพรสวรรค์ด้านพยากรณ์คนหนึ่งรับเคราะห์แทนเขาด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่มีห้าได้สามขาดและเขาก็ไม่มีทางต้องถูกลงโทษเพราะขุดคุ้ยความลับสวรรค์ ตี้อูหุยไม่อยากให้ตี้อูมั่วต้องรับเคราะห์จากห้าได้สามขาดเขาจึงคิดไว้นานแล้วว่าจะหาคนมารับเคราะห์แทนเธอ เพียงแต่น่าเสียดายที่หามานานขนาดนี้ก็ยังไม่เจอ วันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะตี้อูเย่พาคนนอกกลับมาด้วยเขาก็คิดอยู่ว่าจะเอาคนในตระกูลตี้อูแล้ว ฉันต้องรู้อยู่แล้วน้ำเสียงของอิ๋งจื่อจินยังคงเรียบเฉยฉันยังรู้อีกว่าตอนนั้นเขาอยากใช้ลูกศิษย์ของฉันรับเคราะห์แทน เธอจำตี้อูเซาชิงได้ก็เพราะตี้อูเซาเสียน ก็เหมือนกับนักสะกดจิตที่มีทั้งดีชั่วนักพยากรณ์ก็เช่นกันเพียงแต่ตอนนั้นเธอเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นมาตลอด จึงไม่ได้ตามสืบว่าตี้อูเซาชิงเอาวิธีนี้มาจากไหน สีหน้าของตี้อูฮุยเปลี่ยนไปอีกครั้งเขาสยยิ้มพูดเพ้อเจ้อ เขาว่าเด็กคนนี้ต้องบ้าไปแล้ว พูดจาเหลวไหล ลูกศิษย์เหรอ งั้นเขาคงเป็นเป็นบรรพบุรุษที่บุกเบิกตระกูลตี้อูแล้ว ตี้อูฮุยหมดความอดทนเต็มทีเขายืนขึ้นเอามือจับบ่าของอิ๋งจื่อจินแล้วพูดกับคนรับใช้ที่อยู่ข้างๆเอาเส้นไหมทองมา คนรับใช้รีบไปหยิบไหมทองจากในตู้มายื่นให้ เห็นนี่หรือเปล่าแต่เธอคงไม่รู้จักตี้อูฮุยรับมายิ้มเย็นชา ตอนนี้ฉันจะใช้ไหมทองร้อยเข้าตามจุดลมปราณที่สำคัญในร่างกายเธอ ขณะพูดเขาก็หยิบออกมาหนึ่งเส้นสายหน้าดูถูกขั้นสุดน่าเสียดายนะที่เธอไม่มีแม้แต่แรงจะขัดขืน อืมฉันก็บอกแล้วอิ๋งจื่อจินมองไหมทองด้วยสีหน้าเรียบเฉยถึงขนาดที่ดวงตาหงโค้งลงเล็กน้อยท่าทางไม่หวั่นเกรงใช้ฉันรับเคราะห์ลูกสาวคุณจะตาย ยังจะปากแข็งอีกเหรอตี้อูฮุยสยะยิ้มอีกครั้งวันนี้ฉันจะทำให้เธอตายก่อน มือที่จับบ่าเด็กสาวออกแรงมากิ่งขี้นมืออีกข้างหนึ่งถือไหมทองเตรียมร้อยเข้าจุดลมปราณที่บ่าของเธอ แต่ประตูที่ปิดสนิทกลับถูกถีบออกในเวลานี้ ตี้อูฮุยมือสั่นหันขวับไปมองใครใครกล้า เขาพูดคำพูดที่เหลือไม่ออก วัตถุเย็นเฉียบคาอยู่ที่หน้าผากของเขา นั่นคือปืน ตี้อูฮุยตัวสั่น มีเหงื่อผุดที่หน้าผาก เขาเป็นแค่คนทำนายดวงชะตาไม่จอมยุทธอย่าว่าแต่อาวุธที่โจมตีระยะไกลเลยอาวุธประชิดตัวอย่างมีระดับเขาเจอเข้าก็บาดเจ็บได้มีเพียงผู้อาวุโสไม่กี่คนพวกนั้นในวงการจอมยุทธที่สามารถฝึกฝนได้ถึงขั้นตีรันฟันแทงไม่เข้า แล้วมีคนถือปืนบุกเข้ามาในบ้านเก่าของตระกูลตี้อู่ได้อย่างไร พวกเขาเข้ามาได้อย่างไร คนที่ถือปืนคืออวินซานที่ติดตามมาด้วย เขาทำตามที่ฟู่อวินเซินสั่งคุมตัวตี้อู่ฮุยไว้ก่อนวันนี้แกจะเอาชีวิตใครนะ อิ๋งจื่อจินผ่อนลมหายใจช้าๆแล้วถึงเงยหน้าใบหน้ายังคงซีเซียวพูดเสียงเบามาแล้วเหรอ ราวกับเจอที่พึ่งร่างกายของเธอผ่อนคลายลง พอรู้สึกผ่อนคลายเรี่ยวแรงที่ฝืนอยู่เมื่อครู่ก็หมดลงหมดสติไปในทันที แววตาของฟู่อวินเซินเปลี่ยนไปเขาประคองเธอไว้ก่อนที่เธอจะล้มลงสองแขนรัดไว้แน่นใช่ว่าเขาจะไม่เคยเห็นตอนเธอแอนแอครั้งล่าสุดหลังจากที่เธอรักษาให้ผู้เฒ่าฟู่เสร็จเธอก็หมดแรงจนสลบไป แต่อาการหมดแรงแบบนี้เขาเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก ฟู่อวินเซินเอามือเช็ดคราบเลือดที่ข้อมือของเธอดวงตาดอกท้อเหลือเพียงความเย็นชา แต่เขาไม่ได้มองตี้อู่หุย ถอดเสื้อนอกมาคลุมตัวอิ๋งจื่อจินไว้ก่อนแล้วเดินออกไป คลื่นรังสีอำมหิตลูกใหญ่จางหายไปตี้อูฮุยตัวเกร็งนั่งไปบนพื้น เมื่อเขาได้สติกลับมาอีกครั้งร่างกายก็โชกเหงื่อ นั่นนั่นใครน่ะ เขาอยากขยับตัวแต่ปากกระบอกปืนที่เย็นเฉียบยังคงจ่ออยู่ที่หัวของเขา ตี้อูฮุยเชื่อว่าถ้าเขากล้าขัดขืนต้องถูกลั่นไกใส่แน่นอน กล้าแต่ต้องคุณอิงอยากตายสินะอวินสารสยะยิ้มคุกเข่าถ้าคุณอิงเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว แกมีสิบชีวิตก็ไม่พอชดใช้ สิบนาทีต่อมาเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง มีคนที่ออกไปและกลับเข้ามาอีกครั้ง ตี้อูฮุยได้ยินเสียงนี้ก็อดตัวสั่นไม่ได้ เขาเงยหน้าก็เห็นผู้ชายสวมเสื้อเชิ้ตผ้าไหมสีดำเดินเข้ามา ดวงตาดอกท้อเรียวยาวใบหน้าสยบมวลชน เสน่ห์ชวนหลงไหลที่มีมาแต่กำเนิด ผู้ชายที่หน้าตาดีแบบนี้หาแทบไม่มี แต่ตี้อูฮุยกลับไม่มีอารมณ์ชื่นชมใบหน้าของผู้ชายคนนี้เขารู้สึกเพียงหวาดกลัว แกเป็นใคร ตี้อูฮุยไม่เคยเห็นฟู่อวินเซินไม่ว่าจะในตี้ตูหรือในวงการจอมยุทธ เขากัดฟันพูดกล้ามายุ่งเรื่องของตี้อูฮุย ฟู่อวินเซินยังคงไม่สนใจตี้อูฮุยเขาเหลือบตาขึ้น ดวงตาดอกท้อกวาดมองคนรับใช้ทั้งสี่ที่อยู่ในห้อง อวินซานเข้าใจในทันที เขาถีบตี้อูฮุยให้ล้มไปบนพื้นก่อนจากนั้นก็ใช้กำลังภายในจัดการคนรับใช้ทั้งสี่ด้วยความเร็วสูงไม่มีแม้แต่โอกาสให้สู้กลับคนรับใช้ทั้งสี่ที่เคยไปฝึกกับพวกจอมยุทธล้มลงบนพื้น หมดลมอย่างเห็นได้ชัด ตี้อูฮุยมองอวินซานด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อกะแกก็เป็นจอมยุทธเหรอ เขารู้ความสามารถของคนรับใช้พวกนี้เป็นไปได้อย่างไรที่จะมีคนล้มพวกเขาได้ในเวลาไม่กี่วินาทีอวินซานไม่ตอบแค่หันไปพูดกับฟู่อวินเซินคุณชายจัดการเรียบร้อยครับ แกบ้าไปแล้วตี้อูฮุยเหงื่อออกมากขึ้นพวกแกกล้าฆ่าคนในบ้านตระกูลตี้อูเลยเหรอ พวกแกไม่อยากอยู่ตี้ตูกันแล้วใช่ไหม ทว่าพอพูดแบบนี้ออกไปลมหายใจของเขาก็หยุดชะงัก มีมือข้างหนึ่งจับศีรษะของเขาหันมาแล้วบีบคอของเขา กรอบเสียงกระดูกลั่น ตี้อูฮุยร้องโอดโอยโหยหวนขั้นสุด ฟู่อวินเซินมองเขาเมื่อกี้แกอยากได้ชีวิตของใคร แกกล้าเหรอตี้อูฮุยเจ็บจนใจจะขาดแกกล้าทำฉันเหรอฉันเซ็นสัญญากับตระกูลหลินไว้ถ้าฉันตาย แกก็จบเฮเหมือนกัน ตระกูลหลินเป็นตระกูลในวงการจอมยุทธ มองข้ามความสามารถไม่ได้ ตี้อูฮุยไม่เชื่อว่าจะมีคนกล้าต่อกรกับตระกูลหลินได้ยินเพียงเสียงหัวเราะของชายหนุ่มเบาและใจเย็นโทนเสียงทุ้มต่ำ คล้ายเสียงเปียโนบรรเลง แต่หัวใจของตี้อูฮุยกลับหดเกร็ง เขาเงยหน้าทั้งที่ตัวสั่นแทบจะหายใจลำบากแล้วใบหน้าเริ่มเขียว หน้าขำฟู่อวินเซินเหยียบมือของตี้อูฮุยฉันจัดการแกแล้วคนของแกฉันก็ฆ่าแล้วตระกูลตี้อูฉันก็จัดการได้เหมือนกัน เขายิ้มมุมปากรอยยิ้มเย็นชาแกจะลองดูก็ได้จากตระกูลหลินหรือทั่วทั้งตี้ตูใครบ้างที่กล้าปฏิเสธฉัน คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดบอสความลับหลุดออกมาอีกแล้วนะ ลองถามพวกเขาดูว่ากล้าหรือเปล่า หัวของตี้อูฮุยแทบจะระเบิด แต่ไหนแต่ไรมาฟู่อวินเซินจะไม่แสดงอารมณ์โกรธทางสีหน้าใบหน้าของเขาอมยิ้มอยู่เสมอ เขาใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดพูดคำพูดที่โหดเหี้ยมที่สุด เต็มไปด้วยความกดดัน คล้ายกับล้อรถที่บดขยี้แนวเส้นประสาทเสียงดังเอียดอาด ในที่สุดตี้อูฮุยก็ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว กะแกเป็นใครกันแน่ เขานึกไม่ถึงว่า เขาถึงกับอ้างตระกูลหลินแล้วแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะรามือแม้แต่น้อย ตี้อูฮุยย่อมฟังออกว่าทั่วทั้งตี้ตูในคำพูดนี้หมายถึงอะไร ในสายตาของคนทั่วไปตระกูลที่อยู่อันดับต้นๆของตี้ตูก็ได้แก่ตระกูลเนี่ยตระกูลมู่ตระกูลซิว ต่อให้เป็นสมาชิกสายตรงของตระกูลมู่อย่างมู่เหวยเฟิงก็คิดแบบนี้เช่นกัน แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้น วงการจอมยุทธกับวงการแพทย์แผนโบราณก็อยู่ในตี้ตูทั้งหมดเหมือนกัน หากจะให้จัดอันดับความสามารถของบรรดาตระกูลในตี้ตูไม่ว่าอาณาจักรธุรกิจของตระกูลมู่จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ยังต้องเป็นรองตระกูลแพทย์แผนโบราณกับตระกูลจอมยุทธอยู่หนึ่งขั้น เพราะเงินตราไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรสำหรับตระกูลแพทย์แผนโบราณกับตระกูลจอมยุทธ ในสายตาของคนสองวงการนี้ความสามารถที่แท้จริงต่างหากที่เป็นตัวชี้วัด ซึ่งตระกูลตี้อูอยู่กึ่งกลางระหว่างสองวงการนี้พอดี ใช้ชีวิตอยู่ในโลกของคนทั่วไปทั้งยังไปมาหาสู่กับวงการจอมยุทธและวงการแพทย์แผนโบราณ หากว่ากันด้วยเรื่องความสามารถตระกูลตี้อู่ก็ยังถูกจัดอยู่ในอันดับที่สูงกว่าตระกูลมู่อยู่ดี ตี้อูหุยเข้าใจดีว่าทั่วทั้งตี้ตูที่ฟู่อวินเซินบอก รวมวงการแพทย์แผนโบราณกับวงการจอมยุทธด้วย ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ ทำไมเขาถึงได้กล้าพูดแบบนี้ออกมา แต่ตี้อูฮุยถามข้อสงสัยนี้ออกมาไม่ได้เพราะไหมทองเส้นหนึ่งได้ถูกร้อยผ่านหัวไหล่ของเขา ความเจ็บปวดทุรนทุรายแล่นเขามาในชั่วขณะตี้อูฮุยร้องโหยหวนอีกครั้ง ฟู่อวินเซินไม่แม้แต่จะมองไหมทองในมือเขาพูดเมื่อกี้แกใช้มือนี้แต่ต้องตัวเธอใช่ไหม ตี้อูฮุยไม่ตอบ วินาทีถัดมาไหมทองก็ถูกร้อยผ่านแต่ละนิ้วของเขา ไม่มีเลือดซึมออกมาแต่ความเจ็บปวดกลับไม่ได้ลดน้อยลงเลยสักนิด นี่เป็นเรื่องที่เดิมทีตี้อูฮุยคิดทำกับอิ๋งจื่อจิน ไหมทองแบบนี้เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งของหมอแผนโบราณที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษเขาซื้อมาจากวงการแพทย์แผนโบราณโดยเฉพาะ ตี้อูฮุยหน้าซีดเหงื่อไหลไม่หยุดเจ็บจนถึงขั้นไม่มีแม้แต่เสียงร้องออกมาแล้ว ฟู่อวินเซินเอาไหมทองทั้งหมดร้อยเข้าตัวตี้อูฮุย เขาลุกขึ้นแล้วหันหน้าไปสั่งโทรหาวงการแพทย์แผนโบราณบอกให้ตี้อูฝานกับคนอื่นๆกลับมาทันที ครับคุณชาย อวินซานเหลือบมองตี้อูหุยที่เจ็บจนอยากชักดิ้นชักงอ จากนั้นถึงวางปืนในมือลงแล้วออกไปโทรศัพท์ข้างนอก สายตระกูลของตระกูลตี้อู่มีเยอะมาก เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นในตระกูลตี้อู่อีกแน่อวินซานเชื่อว่าคุณชายของเขาสามารถทำให้ตระกูลพยากรณ์เก่าแก่ตระกูลนี้หายสาบสูญไปจากตี้ตูได้จริงๆสิบนาทีต่อมาเนี่ยอี้กับหน่วยอีจื้อก็มาถึง แต่เนื่องจากความพิเศษของบ้านเก่าตระกูลตี้อู่ทำให้หัวหน้าทีมสี่กับลูกน้องเข้าไปไม่ได้ทำได้เพียงรออยู่ด้านนอก เนี่ยอี้เข้าไปได้คนเดียว เขาเห็นอวินซานคุณชายของพวกนายล่ะ อ๋ออวินซานได้สติกลับมาพูดด้วยความภูมิใจคุณชายไปป้อนโจ๊กให้คุณอิงแล้วครับ เนี่ยอี้ส่ายหน้าแล้วไปที่ห้องครัว พอเข้าไปเขาก็เห็นฟู่อวินเซินกำลังให้เลือดของตัวเอง เลือดของนายพอเห็นการกระทำนี้ของเขาต่อให้เป็นเนี่ยอี้ก็ยังอดตกใจอยู่บ้างไม่ได้นายทำแบบนี้จะบั่นทอนร่างกายของนายเอง ของนอกกายบั่นทอนก็ช่างฟู่อวินเซินตอบไม่ใช่ของสำคัญอะไรสักหน่อย เนี่ยอี้ไม่พูดอะไรอีก เขารู้ว่าเลือดของฟู่อวินเซินมีความพิเศษมากได้ผลดียิ่งกว่าสมุนไพรหายากบางชนิดด้วยซ้ำ ถึงแม้จะไม่มีสรรพคุณถึงขั้นถอนพิษสารพัดชนิดได้ แต่กินเข้าไปแบบนี้ก็ช่วยฟื้นฟูเรี่ยวแรงในร่างกายได้ เขาไม่เคยเห็นฟู่อวินเซินป้อนเลือดให้ใครกินมาก่อน นายกับเธอเนี่ยอี้ลังเลเล็กน้อยฉันจำรายงานที่เสวียเซิงเขียนวินิจฉัยอาการของนายได้บอกว่าเป็นเรื่องยากที่นายจะไว้ใจใครได้อย่างสิ้นเชิงยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องใช้ความรู้สึก แม้พวกเขาจะเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วฟู่อวินเซินก็ยังไม่เคยไว้ใจเขาหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นปมในใจและก็เป็นโรคจิตเวช หากเรื่องเมื่อยี่สิบปีก่อนไม่คลี่คลายฟู่อวินเซินก็ไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนคนปกติได้ในเรื่องความรู้สึก ยากที่เขาจะทุ่มเทความรู้สึกให้ใคร เมื่อก่อนมีแค่ผู้เฒ่าฟู่ที่ทำให้หัวใจของฟู่อวินเซินอ่อนไหวได้ ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้ว เนี่ยอี้คิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมาก อย่างน้อยก็แสดงว่าฟู่อวินเซินกำลังฟื้นฟูทีละขั้น ไม่ใช่อย่างที่นายคิดฟู่อวินเซินทำแผลอย่างลวกๆฉันแค่ไม่อยากถูกหน่วยอีจื้อจับข้อหาหลอกเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ในสายตาของเขาอิ๋งจื่อจินยังเด็กเป็นน้องสาวที่ต้องการให้เขาดูแล เนี่ยอี้เงียบไปชั่วขณะงั้นสรุปว่านายกับเธอ ฟู่อวินเซินปิดไฟยิ้มอย่างอ่อนโยน ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันก็จะปกป้องเธอ ไม่เกี่ยวกับความรู้สึกแบบชายหญิงไม่เกี่ยวกับเรื่องอย่างว่า นี่เป็นคำสัญญา คำสัญญาทั้งชีวิต แต่อีกหน่อยก็ไม่แน่หรอกนะรอฉันหายดีฟู่อวินเซินยกโจ๊กชามนั้นขึ้นมาดวงตาดอกท้อโค้งมนฉันยังต้องขอคำชี้แนะจากประสบการณ์ของนายอีก หยุดเล็กน้อยแล้วถามต่อแฟนคนนั้นของนายล่ะ เนี่ยอี อีกด้านหนึ่ง หลังจากที่ได้รับแจ้งตี้อูฝานยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เขาก็รีบกลับโดยเร็ว ถึงแม้วงการแพทย์แผนโบราณจะอยู่ในตี้ตูแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องใช้เวลาสองชั่วโมง กว่าตี้อูฝานจะกลับถึงบ้านเก่าของตระกูลตี้อูก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้ว ไฟยังสว่างอยู่เต็มไปหมด ตี้อูฝานเดินเข้าไปเห็นตี้อูเย่นั่งอยู่หน้าทางเข้าเรือนตะวันตกเขาก็ถอนหายใจ คนยังไม่เป็นไร ตี้อูฝานโล่งอกตะโกนเรียกเย่เย่ ตี้อูเย่ตกใจกระโดดขึ้นมาทันทีคุณปู่ เนื่องจากปู่ของเธอสุขภาพไม่ค่อยดีไม่ค่อยลงจากเตียงทำไมครั้งนี้ถึงเดินถือไม้เท้าเข้ามาล่ะ เย่เย่พอตี้อูฝานมองตี้อูเย่สายตาของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีหลาน เขาก้าวขึ้นหน้าสองสามก้าว จับมือของตี้อูเย่มาแบดู ยิ่งดูสีหน้าของเขาก็ยิ่งเปลี่ยนไปมาก ตี้อูเย่ไม่เข้าใจการกระทำของปู่คุณปู่มือหนูมีอะไรเหรอคะ ดวงชะตาเปลี่ยนตี้อูฝานพูดพึมพำขณะดูทันใดนั้นก็มีสีหน้าตื่นตกใจเป็นเธอเป็นเธอแน่ๆตี้อูเย่อึ้งคุณปู่เธอไหนเหรอคะ เย่เย่หลานมีบุญมากจริงๆตี้อูฝานกลับไม่มีเวลาบอกอะไรมากผู้หญิงคนนั้นที่หลานพากลับมาล่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเป็นอะไรหรือเปล่า พี่สาวเพิ่งฟื้นค่ะตี้อูเย่เช็ดเหงื่อพี่ชายของพี่สาวก็มาแล้ว พี่สาวไม่เป็นอะไร ไม่อย่างนั้นเธอคงได้กลายเป็นคนร้ายเข้าจริงๆงั้นก็ดีงั้นก็ดีตี้อูฝานถอนหายใจโล่งอกเย่เย่รออยู่ตรงนี้นะปู่จะไปดูหน่อย เขาถือไม้เท้าเดินเข้าไปด้านใน อวินซานรออยู่ที่หน้าประตูพอเห็นตี้อูฝานมาเขาก็มองบนท่านเจ้าบ้าน ในที่สุดก็มานะครับท่านคุมคนในบ้านยังไงครับ ถึงจะพูดแบบนั้น แต่อวินซานก็รู้ว่าตี้อูฮุยกับตี้อูฝานเป็นญาติคนละสายกันตี้อูฮุยอยากขึ้นแทนตำแหน่งมากกว่า ตี้อูฝานมีสภาพเป็นแบบนี้แล้วแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงทำอะไร เดี๋ยวก่อนขอผมพบหน้าคุณผู้หญิงคนนั้นหน่อย ตี้อูฝานถึงตระหนักได้ว่าสภาพอารมณ์ของเขาดูตื่นเต้นเกินไปจึงสงบสติอารมณ์ลงเธอช่วยชีวิตเย่ๆไว้ ผมอยากขอบคุณเธอ ในขณะที่อวินซานยังอยากพูดอะไรต่อทันใดนั้นบานประตูที่อยู่ด้านหลังก็เปิดออก ฟู่อวินเซินเดินออกมา เขายกมือห้ามอวินซานมองตี้อูฝานสิบนาทีเธอไม่ค่อยสบาย ขอบคุณขอบคุณมากครับตี้อูฝานพูดขอบคุณอย่างต่อเนื่องถือไม้เท้าแล้วค่อยๆเดินเข้าไปในห้อง อวินซานเหลือบมองบานประตูที่ปิดลงคุณชายคุณอิงไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เป็นสายตาของฟู่อวินเซินยุงนายฝึกวิทยายุทธรู้ใช่ไหมว่าแก่นแท้ของร่างกายสำคัญขนาดไหน อวินซานมีสีหน้าตกใจร่างกายของคุณอิงเสียหายถึงแก่นแท้เลยเหรอครับคุณชายไม่ได้ถามเหรอครับว่าเธอไปทำอะไรมา ฟู่อวินเซินกวาดตามองเขาไม่จำเป็น ก็เหมือนกับที่อิ๋งจื่อจินไม่เคยถามว่าใครกันแน่ที่อยากฆ่าเขาเขาเองก็ไม่มีทางถามเรื่องนี้ เขาแค่ช่วยเธอฟื้นฟูร่างกายแค่นั้นก็พอแล้ว อวินซาน เขาพอจะเข้าใจแล้วนี่เป็นความไว้ใจและรู้ใจกันของพวกเทพสินะ ภายในห้อง อิ๋งจื่อจินนั่งอยู่ที่ขอบเตียง เธอกำลังมองดวงดาวนอกหน้าต่าง พอได้ยินเสียงฝีเท้าเธอก็หันไปมองคนที่มาเยือน เป็นชายชราคนหนึ่ง เธอไม่ต้องเดาก็รู้ว่าชายชราคนนี้คือตี้อู่ฝานนายใหญ่คนปัจจุบันของตระกูลตี้อู่และก็เป็นปู่ของตี้อู่เย่ อิ๋งจื่อจินไอเล็กน้อยสายตาจับจ้องท่าน ตี้อู่ฝานขยับชุด ขาของเขาไม่ค่อยสะดวกร่างกายก็อ่อนแอมาหลายปีแล้ว แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นต่อให้ต้องใช้ไม้เท้าพยุงเขาก็ยังคงคุกเข่าลงอย่างกระท่อนกระแท่น คุกเข่าคำนับยกมือคารวะทำความเคารพชุดใหญ่ ชายชราพูดด้วยความนอบน้อม ตี้อู่ฝานหลานชายรุ่นที่สิบเอ็ดของตี้อู่เซาเสียนคำนับท่านอาจารย์